ว่านชักมดลูกเนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยให้ถูกหลักแล้วเนี่ยมันจะให้คุณอย่างมหาศาลจะรวมความสรรพคุณว่านชักมดลูกให้ฟังคือหนึ่งทำให้หน่วงเสียวปวดท้องน้อยหายไปตกขาวหายไปทำให้ผิวพรรณเต่งตึง อกเต่งตึงนะครับเวลากินว่างแล้วอกตึงเนี่ยอย่าตกใจนะครับผู้หญิงคนเราเอาอย่างนี้กันพอถึงวัยหนึ่งเนี่ย ความรู้สึกใน ของอารมณ์ทางเพศเนี่ยมันจะน้อยลง แล้วท่านจะสังเกตได้เลยว่าคนที่อารมณ์ได้เสื่อมลงเนี่ยน้ำในช่องคลอดจะแห้งไม่สามารถจะร่วมหลับนอนได้เวลาหลับนอนแล้วมันจะเจ็บมากเพราะฉะนั้น อันนี้คือปัญหาครอบครัวนะครับบางทีครอบครัวแตกแยกได้ก็เพราะส่วนนี้เพราะฉะนั้นว่านชักมดลูกก็จะให้คุณก็คือช่วยผู้หญิงเนี่ยที่ หมดความรู้สึกเนี่ย หมดความรู้สึกไม่มีอารมณ์เนี่ยท่านกินแค่7 วันนะครับ อาการเหล่านั้นจะกลับมาเหมือนสาวๆ แล้วว่านชักมดลูกเนี่ยเราสร้างมาโดยเฉพาะเนี่ยมันสามารถดับกลิ่นได้ คนกินแล้วเนี่ยจะสามารถคุณจะมีกลิ่นปากกลิ่นตัวกลิ่นใต้ร่มผ้ากลิ่นเท้านะกลิ่นอะไรต่างๆ ในร่างกายจะหายไปหมด มันเป็นเรื่องการจงใจสร้างขึ้นมาไม่ใช่ธรรมชาติมีนะครับ ตรงนี้อยากจะขอบอกไว้เพราะฉะนั้นว่านชักมดลูกที่ทำไปมากๆเนี่ยสรรพคุณที่ผมบรรยายตรงเนี้ย คนอื่นอาจจะไม่มี หัวว่าน อาจจะต่างพันธุ์ก็ได้เพราะว่าหัวว่านชักมดลูกเป็นพันธุ์เดียวของผมของเราปลูกเอง นะครับเพราะฉะนั้น เรื่องว่านชักมดลูกให้คุณอย่าง มหาศาลสำหรับผู้หญิงให้ความมีเสน่ห์ นะครับแล้วเมื่อกินยาว่านชักมดลูกหมอเส็งหมดกินนะกินหายไปแล้วนะ กินปากกินลมหายใจใจหอมมาก